สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนชีวิตล่าสุดเมธีอมรวุฒิกุลอดีตพระเอกเจอมรสุมใหญ่วันนี้ 15 สิงหาคม 65 ศาลเป็นโจทก์ฟ้องนายเมธีอมรวุฒิกุลหรือนายณชิตอำนาจเดชานนท์อายุ 51 ปีอดีตนักแสดงและอดีตแนวร่วมนปช.เป็นคนผิดในความผิดตามพรบจำเลยให้การปฏิเสธต่อสู้และได้รับการประกันตัวพิเคราะห์พยานหลักฐานแล้วพิพากว่าจำเลยมีความผิดมาตรา 78 จำ 3 ปีทางนำสืบของจำเลยเป็นประโยชน์แก่การพิจารณามีเหตุบรรเทาลดให้1 ใน 3 คงจำจำเลย 2 ปีภายหลังฟังคำพิพากษานายเมธีได้ให้ทนายความยื่นหลักทรัพย์เป็นเงินสดจำนวน 300,000 เพื่อประกันตัวระหว่างอุทธรณ์อดีตนายเมธีเคยถูกตกเป็นพ่อของลูกดาราคนดังแอนนี่บรูคซึ่งนายเมธีเคยกล่าวว่าเคยคบหากับนักแสดงสาวนางสาวแอนนี่บรูคพร้อมกับเปิดเผยความรู้สึกเห็นใจฝ่ายชายโดยเจ้าตัวบอกว่าผมรู้สึกเห็นใจฟริมมากนะผมเป็นคนจริงจะทำอะไรทำจริงสำหรับการออกมาครั้งนี้เพราะเคยเป็นเพื่อนมาก่อนและขอยืนยันว่าไม่มีใครอยู่เบื้องหลังที่กำลังถูกแรงกดดันจากหลายฝ่ายซึ่งไม่ใช่ฐานะผู้ชายด้วยกันแต่ในฐานะที่ตนเคยคบหาแอนนี่ในระยะเวลาสั้นๆเมื่อประมาณ 11 ปีก่อนแอนนี่เคยใช้วิธีเดียวกันบอกกับตนว่ามีลูกแต่หลังจากตนไม่เชื่อเรื่องดังกล่าวแอนนี่ก็เงียบไปตนเป็นห่วงเด็กว่าอนาคตจะเป็นอย่างไรใครจะรับเป็นพ่อเพราะเชื่อว่าอย่างไรเสียแอนนี่ก็คงไม่ยอมออกมาตรวจเพราะเธอตั้งธงมาแต่แรกว่าจะเป็น single mom เพื่อนำเรื่องนี้มาทำมาหากินซึ่งมันไม่ยุติธรรมกับชีวิตผู้ชายคนฉลาดเข้าใจเรื่องนี้อยากให้แอนนี่สงสารมารดาตัวเองและมารดาของฟิล์มรัฐภูมิรวมทั้งแฟนคลับของฟิล์มให้หยุดเคลื่อนไหวและรับผิดชอบกับการกระทำของตนเองส่วนกลุ่มสตรีที่ออกมาหนุนหลังแอนนี่ตนอยากให้คิดให้มากเพราะเราไม่ได้ทำผู้หญิงเพียงแต่ออกมาเพื่อเปิดเผยว่าผู้หญิงคนนี้มีพฤติการอย่างไรจะไม่ออกมาก็ไม่ได้เพราะเรื่องเลยเถิดขนาดนี้แล้วนอกจากนี้ยังอยากให้ฟิล์มรัฐภูมิตั้งสติเพราะเป็นถึงซุปเปอร์สตาร์ต้องผ่านช่วงเวลาอันร้ายนี้ให้ได้ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยสยามนิวส์ขอบคุณครับ